โคยเตะเงี้ยผมก็จะกินแบบหวานร้อยเลย กินบ่อยเหมือนกัน <laughs> คือเวลาใส่กางเกงก็คือต้องเขมวนิดนึงแล้วก็ติดกระดุม ถ้าไม่คุมอาหารเนี่ยผมมาไม่ถึงจุดนี้แน่นอน สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่ผมเบลนะครับในช่อง Blahbell นะครับหลังจากห่างหายไปนานมากนะครับประมาณ 3-4 เดือนได้นะก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับกับนี่เลยนะครับคลิปตามหน้าปกนะครับคือการลดน้ำหนักของผมเองนะครับตลอด 120 วันที่ผ่านมาก็วันนี้จะพยายามเอาความรู้ทั้งหมดเอามาแชร์นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกใน detail ต่างๆนะครับก็ถ้าเกิด detail ต่างๆเดี๋ยวผมอาจจะลงไว้ใน description แล้วกันนะฮะในเรื่องรายละเอียดของข้อมูลเชิงลึกต่างๆวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องแบบภาพรวมให้ฟังแล้วกันว่าผมทำยังไงผมลดได้ยังไงนะครับมีกระบวนการอะไรบ้างนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงลดนะครับเนื่องจากรับตัวเองไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตัวเองเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ้วนมากบวมมากหน้าตาแบบถ่ายรูปออกมาแล้วรู้สึกหน้าบวม สังเกตได้เนี่ยจากรูปเห็นไหมครับ รูปเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบ คอไม่มีอ่ะคอตันไปเลยแล้วก็ หนังตาเนี่ยคือแบบเหมือนตาเราแบบโตน้อยลงอ่ะคือมันบวมถึงไขมันหนังตาเลยทุกคนคิดดูบวกกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยคืออย่างการใส่กางเกงเนี่ย คือผมเปลี่ยนไซส์มา1รอบแล้วแล้วก็ไซส์นั้นก็รู้สึกอึดอัดอีกคือเวลาใส่กางเกงก็คือต้องเขมวนิดนึงแล้วก็ติดกระดุม อีกทั้งเวลาตอนขับรถเนี่ยก็ต้องปลดกระดุมตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะเวลาใครเล่าให้ฟังเนี่ยแต่จริงๆพอตอนนั่งอ่ะพุงมันใหญ่ไง ก็ต้องปลดกระดุมก่อนขับรถพอตอนลงรถก็ค่อยติดอันนี้มันเรื่องจริงอ่ะแล้วยิ่งเวลาเดินผ่านที่สาธารณะเนี่ยบางทีแบบคนเยอะๆเราก็อยากจะดูดีแล้วก็ต้องเขมวพุงอีกมันรู้สึกแบบเอ้ยคนอื่นอาจจะไม่รู้ แต่เรารู้ไงคือเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วประกอบกับช่วงโควิดอีกเราก็เลยโอเค เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าโควิดต้องทำอะไรเราไม่ได้เราก็เลยตั้งเป้าหมายก่อนเลยว่าครั้งนี้ผมจะทำทั้งหมด90วันแต่ว่าในคลิปนี้มัน120วันเพราะว่า90วันเนี่ยผมถึงเป้าหมายแล้วมี Sixpack แล้วแต่มันยังไม่ค่อยชัดก็เลยเพิ่มอีก30วันนะครับก่อนอื่นอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครจะทำการลดน้ำหนักเนี่ยอยากให้หนึ่งคือถ่ายรูปเอาไว้เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายรูปเอาไว้ดูเนี่ยยิ่งถ่ายทุกวันยิ่งดีนะครับแต่ว่าอย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปในครั้งนี้ผมอาจจะมีรูปไม่เยอะเพราะว่าผมคิดว่าเราใช้แค่รูปแรกกับรูปสุดท้ายก็พอแล้วซึ่งมันก็จริงแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเรามีรูประหว่างทางเนี่ยผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็จะมีไทม์ไลน์ที่มันละเอียดขึ้นซึ่งผมก็ขี้เกียจก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลคือทุกคนแหละครับเราจะจำการเปลี่ยนแปลงของตัวเองไม่ได้หรอกเพราะว่าเราสังเกตตัวเองทุกๆวันมันไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากสายตาครับมันต้องดูจากรูป อย่างเช่น บางคนทำ2อาทิตย์อย่างเงี้ยสายตามันดูไม่เปลี่ยนหรือ 1 เดือนก็แล้วแต่มันอาจจะดูไม่เปลี่ยนแต่พอไปดูรูปเชื่อเถอะว่ามันเปลี่ยนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน อย่างเช่น 30 วัน 60 วัน 90 วัน หรือ 120 วัน เพราะว่า 1 คือถ้าเกิดคุณไม่ตั้งเป้าหมายเนี่ยคุณต้องจดให้มันแบบชัดเจนเลยนะว่าเริ่มวันนี้ถึงวันนี้เพราะบางทีอ่ะการที่เราทำไปแบบ 7 วันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันทำมาแบบนานมากแต่จริงๆมันเพิ่งผ่านมา 7 วันเห็นภาพใช่ไหมว่ามันเหลืออีกตั้ง 23 วันอ่ะกว่ามันจะครบ 30 วันอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณไม่จด คุณรู้สึกว่ามันนานแล้วอ่ะโอ๊ยมันไม่ลดสักทีคุณก็ล้มเลิกแล้ว ฉะนั้นตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปอยากให้ลดความอ้วนด้วยความรู้อันนี้สำคัญมากๆเลย อย่างเช่นการวิ่งการ cardio หัวใจโซน 2 การทำ IF เรื่องความรู้สำหรับของผมในเรื่องความหิวเนี่ยอันนี้สำคัญมาก อย่างผมอ่ะอันนี้แชร์นะว่าปัญหาส่วนตัวคือเป็นคนเวลาหิวแล้วแบบค่อนข้างที่จะหงุดหงิด คือเรารู้สึกผิดต่อร่างกาย เราก็เลยอยากจะ หาอาหารมาเติม เพราะเรารู้สึกว่าทำไมเราปล่อยให้ตัวเองหิว เหมือนเราแบบไม่ดูแลตัวเองอะแต่พอมาศึกษาหาความรู้แล้วนั้น ก็พบว่าเวลาหิวนั้นจะเป็นเวลาที่ growth hormone หลั่งทุกคนคือ growth hormone เนี่ยมันจะมีต่อเมื่อคุณนอนตรงเวลา ช่วงเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มอะไรอย่างนี้คือเข้านอนเร็ว แต่ผมเนี่ยไม่ได้เข้านอนเร็วมาเป็น 10 ปีแล้ว คือเป็นคนนอนดึกมากคนนอนประมาณตีสองตีสาม growth hormone ไม่หลั่งมาเป็น 10 ปีแล้วครับ แต่ว่า growth hormone เนี่ยจะมาหลั่งตอนคุณหิว พอรู้แบบนี้ปุ๊บ mindset มันเปลี่ยนเลย มันกลายเป็นแบบว่าอารมณ์ดีและมันมีงานวิจัยรับรองด้วย การลดความอ้วนด้วยความรู้นั้นเป็นสิ่งที่ ดี เริ่มแชร์ก่อนว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยพอตอนผมเริ่มเนี่ยผมเริ่มจากการ ผมตัดสินใจว่าผมจะลดด้วยวิธีการทำ IF คือ 16-8 นะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายตอนท้องว่างหลังตื่นนอนทำให้เผาผลาญไขมันได้เยอะกว่าการที่เรากินอาหารก่อนไปออกกำลังกาย อันนี้บอกก่อนนะว่ามันเป็นตัวเลือกที่ผมเลือก คือออกแบบไหนมันก็ไม่ผิดจะกินก่อนก็ได้ แต่ว่าผมเลือกแบบนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมถนัดกับแบบนี้ ก็เลยเลือกที่จะไม่กินข้าวแล้วออกกำลังกายเลย ซึ่งมีงานวิจัยรับรองเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description แล้วกันนะครับ การทำ IF ผมจะเริ่มกินประมาณบ่าย3โมง15นาฬิกาแล้วก็เลิกกินประมาณ5ทุ่มไลฟ์สไตล์ของผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ เพราะว่าผมเป็นคนจริงๆอ่ะผมตื่นมาผมกินเลย แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นแบบโอเค ผมออกกำลังกายก่อน แล้วก็ค่อยกินตอนบ่ายสามแล้วก็เลิกกินอีกที5ทุ่มเนี่ย ผมว่ามันดึกมากพอที่ ผมจะไม่รู้สึกหิว แต่ถ้าเกิดผมกินตอนเที่ยงถึง2ทุ่มเนี้ย ถ้าผมไปนอนตอนตีสองตีสามเนี่ย ผมอาจจะหิวก่อน ก็เลยเลือกที่ทำ IF ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับเปลี่ยนกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองดูนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปคืออย่าใจร้อนในการลดน้ำหนักเนี่ย การเปลี่ยนแปลงร่างกายเนี่ย มันเหมือนคุณปลูกต้นไม้เลย คือมันเป็นอะไรที่เราดูกันในระยะยาวๆนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าเรายกเหล็กวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มากล้ามจะโตหรือว่า เราวิ่งวันหนึ่ง10 โลแล้วเราจะผอมเลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นอะไรที่เราต้องดูกันไปยาวๆ เหมือนเราจะปลูกถั่วงอกเงี้ย เราโยนไปให้มันโตเลย มันก็ทำไม่ได้อย่างน้อยเราก็ต้องนอนไปก่อนคืนนึง แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันแบบ มันยาวมาก มันต้องแบบ 3 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อ้วนภายในวันเดียวเหมือนกัน เราก็สะสมมานานเป็นแบบ 10 ปี 5 ปี 2-3 ปี ฉะนั้นก็ให้เวลาการลดความอ้วนหน่อย ต่อไปจะพูดเรื่องการคุมอาหารละกัน คือถ้าคนที่อยากจะลดน้ำหนักเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าให้คุมอาหาร เพราะว่า Sixpack เนี่ย อย่างผมเนี่ยอยากมี Sixpack ใช่ไหม ผมก็เคยได้ยินมานะว่าSixpack เกิดจากห้องครัว ซึ่งพอตัวเองมาทำแล้วเนี่ย บอกเลยว่าจริงมากๆ ถ้าไม่คุมอาหารเนี่ย ผมมาไม่ถึงจุดนี้แน่นอน คือต้องงดของทอดของมัน งดของหวาน แล้วก็งดแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็น3อย่างที่ผมชอบกินมาก เฟรนช์ฟรายอะไรพวกนี้ เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กมาตลอด เราก็เลยรู้สึกว่าเรากินเละเทะได้ ก็กินพวกของมันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าก็กิน เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้แคร์เท่าไหร่ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยชอบกินของเลี่ยนๆแบบเช่นเบคอนอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจะชอบกินเฟรนช์ฟราย ของหวานก็กิน อย่างกินโคยเตะเงี้ย ผมก็จะกินแบบหวานร้อยเลย ผมจะไม่แบบไม่ลด เพราะผม มีนโยบายในใจว่าถ้าจะกินทั้งทีก็กินให้มันอร่อยไปเลย ก็ไม่ลดกินเต็มที่เลย แล้วก็แอลกอฮอล์นี่คือหนักมาก คือชอบมาก คือไม่ว่าจะไปร้านข้าวต้มไปร้านอาหารญี่ปุ่น คือจัดหมดจะถามเขาทุกที่ว่าพี่ครับมีเบียร์สดไหมครับ คือกินตลอดอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยๆมี 2-3 วันที่กินเบียร์ แน่นอน แต่ว่า 3 อย่างเนี้ยถ้าคุณอยากจะมี Sixpack คุณต้อง ผมเรียกว่างดเลยนะ ผมไม่ได้บอกว่าลด สำหรับผมนะ 3 เดือนที่ผ่านมาผมงดเลย มีบ้างนิดหน่อยกินนิดหน่อย อย่างเบียร์เนี่ยใน 120 วันผมกินไปแค่ประมาณไม่ถึง 4 แก้ว มีกินบ้างแต่น้อยมาก แล้วก็ของหวานเนี่ยกินแต่แบบ กินคำหนึ่งสองคำให้มันหายอยาก ซึ่งก็ไม่ได้อยากมากนะ พอเราลดมา พอเรามีความรู้เรื่องสุขภาพแล้วอะเราไม่อยากถอยกลับไปกินของที่มันทำลายสุขภาพแล้ว inner เราเป็นแบบนั้นเราก็เลยไม่ค่อยอยากกินอีกเลยนะตอนนี้นะ คือแต่ถามว่ารู้ว่ามันอร่อยไหมรู้ว่ามันอร่อย แต่ว่าเราก็โอเคกินได้แต่กินนิดนิดหน่อยหน่อยกินครึ่งชิ้นกินชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยโอเค หลายๆคนจะคิดว่ากินอาหารคลีนเนี่ยมันแพงใช่ครับ เพราะว่าถ้าซื้อกินเนี่ยมันแพง แต่ถ้าทำกินเองอ่ะคือมันถูกมากเลยนะ อย่างส่วนตัวผมกินอกไก่แทบทุกวัน วิธีการกินของผมคือผมเอาอกไก่เนี่ย มาหั่นเล็กๆ แล้วมาบดก่อน แล้วก็ค่อยทำกินทุกเมนู เช่นทำอกไก่ทอด หรืออกไก่ต้ม คือผม จะบดก่อน ไปบดกับเครื่องบดอ่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ มันเคี้ยวง่ายขึ้น คือถ้ามันเป็นชิ้นๆ เราหั่นเป็นอกเนี้ย มันอาจจะสวยนะสำหรับผม แต่ว่าผม สนใจวิธีคือเคี้ยวง่าย ผมขี้เกียจเคี้ยวแบบยากๆต้องบอกเรื่องราคาก่อน อกไก่อกหนึ่งอ่ะมันแค่ 44 บาทถึง 50 ต้นๆไม่เกิน ซึ่ง 1 โลเนี่ยกินได้ก็ประมาณ 2 วัน จริงๆ 3 วันด้วยซ้ำเพราะผมกินวันหนึ่งแค่ 300 กรัม ตกวันหนึ่งแค่ 10 กว่าบาทด้วยซ้ำนะฮะคือแต่ว่าคุณต้องทำกินเองนะ แล้วก็ต้องมีพวกอุปกรณ์ เช่น น้ำมันศูนย์แคล น้ำมันที่มันไม่มี trans fat นะครับ น้ำมัน olive oil ที่มันพ่นอ่ะ แล้วก็เกลือสีชมพู Himalayan salt นะฮะ แล้วก็พริกไทยหลักๆ ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ผมก็จะมีอาจจะมี garlic powder onion powder แล้วก็ปาปริก้า อันนี้รวมๆกันก็ทำก็อร่อยดี แล้วก็ผมกินอกไก่ปั่นด้วย แต่ว่าผมทำกินเองหมดเลยนะ เพราะว่า ผมเคยไปซื้อ คือซื้อกินอ่ะอร่อย อร่อยไหมอร่อย กินง่าย แต่ว่าหนึ่งคือราคามันสูง สองคือ บางเจ้าเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่พวกนมเปรี้ยว บางเจ้าบอกว่าใส่นมเปรี้ยวสูตรน้ำตาลน้อย แต่ว่าคุณลองไปดูน้ำตาล น้ำตาลมันคือมันยังเยอะอยู่เลย ผมต้องการตัดให้มันเป็นศูนย์ไปเลย ก็เลยซื้อไก่มาทำเอง ใส่ผงโกโก้ ใส่กล้วย แล้วก็ใส่สตีเวีย แต่ว่าบอกเลยว่าต้นทุนก็ไม่ได้ถูกมากนะ เพราะว่าสตีเวียเนี่ยแพงใช้เยอะ ผงโกโก้ก็แพง ไก่อาจจะไม่แพง แต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือทำโคตรเหนื่อยทำไก่ปั่นคือแบบ บีบไก่ให้น้ำออกนี่คือแบบโอ้โหเหนื่อยมาก ต้องบอกกันว่าการลดน้ำหนักครั้งนี้ผมกินอาหารเสริมด้วย เพราะว่าผมรู้สึกว่าไหนๆเราจะออกกำลังกายแล้วเราอยากหาตัวช่วยมาให้มันไปถึงแบบถึงฝั่งแบบไวๆ ก็เลยกิน BB Plus นะครับของ Renatar ซึ่งมันมีพวก L-carnitine ที่มันช่วยเรื่อง ระบบเผาผลาญในร่างกายนะครับ แล้วก็มีสารสกัดต่างๆ ที่สร้างเสริมกล้ามเนื้อด้วย ก็ ลองประมาณนี้เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันมาหรือว่าติดต่อผมก็ได้ <laughs> เพราะว่าตัวเองเป็นคนกินเองจนขายเองเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องต่อไปเรื่องความรู้เรื่องพวกสัดส่วนในการกินเนี่ย อันนี้สำคัญมาก ต้องบอกก่อนว่าผมลดน้ำหนักด้วยการกิน low carb นะครับ ผมกินแป้งยังกินนะ แต่ว่าผมกินน้อย กินประมาณ 200 กรัมต่อวัน ตักชั่งกับตาชั่ง ดิจิตอลที่บ้านเลย เป็นข้าวสุกแล้ว แล้วก็กินโปรตีนประมาณ 2 เท่าของน้ำหนักตัว อย่างผมหนักตอนผม เริ่มลดเนี่ย ผมหนักประมาณ 56 ก็เท่ากับผมกิน 112 กรัมต่อวัน ส่วนเวย์เนี่ยผมกินของ ออนนะครับ ของนี่ยี่ห้อนี้ เป็นสูตร isolate แล้วก็ ไขมันดีสำคัญมาก ทุกคนที่ลดความอ้วนอย่าคิดว่าเราอยากเอาไขมันออก ฉะนั้นเราจะไม่กินไขมันเข้า เป็นความรู้ที่ผิดนะครับ ต้องกินไขมัน ผมกินไขมันดีด้วยอะโวคาโด แต่ว่าอาจจะไม่บ่อย เพราะว่ามันกินค่อนข้างยากสำหรับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะกินถั่ว ผมกินเม็ดมะม่วง แล้วก็กินอัลมอนด์ประมาณ เท่าน้ำหนักตัวของตัวเองก็ประมาณ 2 กำมือนะครับ ก็ผมซื้อที่ร้านนี้ อันนี้ผมแชร์เลยใน Lazada ชื่อร้านล้อมวง ดีมาก คือสินค้าดีเม็ดมดสวยอร่อย แล้วก็บริการดีด้วยนะฮะแนะนำร้านล้อมวงนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนผักผมก็ไม่ได้กิน เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยกินผัก แต่สมมุติถ้าเกิดกินเกาเหลาเนี่ยก็กินผัก แต่ผมเป็นคนมนุษย์ที่เป็นสัตว์กินเนื้อ คือจะไม่โหยหาการกินผักเลย ก็คือผมจะกินอาหารเสริมอีก เช่นกันของเรนาต้าเหมือนเดิม ผมกิน Fiberx ก่อนนอนนะครับ ก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายอันเนี้ยก็เหมือนนักกีฬาหลาย ๆ คนนะครับเขาก็กินเป็น supplement เป็นเม็ดเป็นแบบเยอะๆแบบประมาณแบบเกือบ10 เม็ดต่อวัน แต่ว่าผมไม่ได้กินแบบนั้นเนี่ยผมกินเป็นเลือกเป็นของเรนาต้าเพราะว่ามันเป็นอาหารผงกับอย่างบูสเบิร์นเนี่ยก็กิน 2 เม็ดตอนเช้าก่อนออกกำลังกาย ก็แค่นั้นผมว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไร แล้วก็ผมอันนี้เป็นความคิดของผมนะ มันเป็นการลงทุนที่พอผมลงทุนแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะแบบเสียเปล่ากับการลงทุนครั้งนี้ในการซื้ออาหารเสริม ผมก็จะได้ตั้งใจออกกำลังกายมากขึ้น หรือว่าคุณจะไปจ้างเทรนเนอร์ คุณบอกว่ามันแพงแต่จริงๆอ่ะผมเชื่อผมเถอะว่าการมีเทรนเนอร์ดีกว่าเล่นคนเดียวเยอะ เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ต้องไปในทางผิดๆอ่ะเราไม่ต้องไปยกแบบผิดๆเรามีคนคอย train ให้แล้วก็มีเพื่อนเล่นด้วย แล้วก็ มันเล่นได้หนักมากขึ้น และพอเราเสียตังค์เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนประเภทเดียวกับผมนะ นั่นก็คือ <laughs> เสียตังค์แล้วเราต้องเอาให้คุ้ม เราก็ต้องตั้งใจเล่นนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ถ้าเสียเงินแล้วก็ตั้งใจเถอะครับนะฮะ ต่อไปเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ผม ลดด้วยวิธีการ weight training และ cardio นะครับ มันจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด ถ้าคุณ cardio อย่างเดียวเพื่อที่จะลดไขมันเนี่ย มันอาจจะช้ากว่าการที่เล่น weight training ด้วยนะครับ เพราะว่า weight training เนี่ยมันสร้างมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยต้องการใช้แคลอรี่เยอะขึ้น ฉะนั้นก็แนะนำให้ทุกคนเล่น weight training ควบคู่ด้วย ไม่ว่าจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่ก็ลองศึกษาดูตอนนี้ใน YouTube เยอะมาก Workout at home นี่คือแบบพรึบเลยนะฮะ ก็แนะนำให้ทุกคนต้อง weight training ด้วย ส่วนเรื่องการ cardio เนี่ยอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราต้อง cardio ด้วยความรู้ เมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่า cardio คือการทำยังไงก็ได้ ให้เหนื่อย ให้เหงื่อออก ให้หัวใจเต้นแรง นั่นแหละคือการเผาผลาญมันถูกไหมมันถูก แต่มันเผาผลาญแคลอรี่เยอะ ถ้าคุณแบบวิ่งแบบไม่คิดชีวิตอะวิ่งไป1ชั่วโมง เอาแบบความชันสูงสุดความเร็วๆสุด มันได้เยอะจริงแคลอรี่ แต่ว่ามันเอา carb ในกล้ามเนื้อเรา มันเอาโปรตีนของเรา มันเอากล้ามเนื้อเรามาใช้ เพราะว่าหัวใจมันเต้นแรงอะแล้วมันต้องนำแหล่งพลังงานที่มันแบบหนักๆมาใช้อะ ฉะนั้นมันเลยรีบเอาส่วนที่สำคัญคือเอาโปรตีนกับ carb มาใช้ อันนี้คือหัวใจโซน 3 โซน 4 โซน 5 นะครับ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ถ้าคุณอยากจะลดไขมันให้ดีเนี่ยต้อง cardio อยู่ในโซน 2 เท่านั้น ก็วิธีการคิดก็คือเอา 220 เนี่ยลบกับอายุของคุณ แล้วก็คูณ 0.7 จะได้เป็นคร่าวๆนะ เป็นหัวใจโซน 2 ของคนนั้นๆนะครับ แต่ว่าจริงๆ มันมีวิธีการหาหัวใจโซน 2 ที่หลากหลายสูตรหลากหลายสไตล์ก็ลอง search ดูใน Google ดูก็ได้ครับ แต่ว่าวิธีผมคิดประมาณนี้ อย่างผมก็หัวใจโซน 2 ที่ประมาณ 130 ผมก็จะ maintain กระโดดเชือก วิธีการ cardio ผมคือการกระโดดเชือกหรือว่าการชกลมนะครับ อยู่ที่บ้านเลยผมเชือกลมด้วยนะ คือผมไม่มีเชือกจริง ๆ ผมกระโดดเชือกแบบแล้วก็วัดหัวใจ แต่ว่าที่สำคัญคือนาฬิกาดิจิตอลที่วัดหัวใจได้ อันนี้สำคัญมากในการ cardio นะครับ เพราะว่าบางทีพอเราออกไปบ่อยๆ เราชินกับความเหนื่อยเนี้ย บางทีหัวใจมันไป 140 แล้ว แต่เราอะยังไม่เหนื่อยไง ก็พยายามวัดจากนาฬิกาดิจิตอลแล้วกันนะครับ ตลอด 120 วันอ่ะผมจะออก cardio โซน 2 ประมาณ 150 นาทีต่ออาทิตย์ แล้วก็ส่วนใหญ่จะออกด้วยวิธีการกระโดดเชือกลม นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของผมตลอด 120 วันนะครับว่าผมลดมาได้ แต่บอกเลยนะว่ากว่าจะลดมาได้เนี่ย มันต้องต่อสู้กับหัวใจตัวเองมากๆเลยนะ เพราะว่าผมเคยมีช่วงท้อเหมือนกัน ประมาณ 30 วันเนี่ย ผมไปทะเลเนี่ยภาพเนี่ย แล้วผมรู้สึกแบบคุณคิดดูคุณคุมอาหารตลอด 30 วัน 30 วันนี่มันไม่น้อยนะ แล้วก็ตั้งใจ weight training 30 วัน cardio ตลอดแต่หุ่นมันเปลี่ยนไม่เยอะ คือเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยน คือเราเห็นว่ามันเปลี่ยน แต่พอถ่ายรูปมา มันดูแบบ มันยังดูเหมือนเดิมอ่ะ มันก็แบบค่อนข้างที่จะแบบท้อแท้ ก็อยากให้ทุกคนมองระยะยาวไกลๆทำแบบหลับหูหลับตาทำไปเช็คร่างกายแหละดีแล้ว แต่ว่าเช็คไปงั้นๆอ่ะ อย่าไปหวังอะไรเยอะ เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็น มันต้องแบบอย่างผมเนี่ย พอดูวันที่ 1 กับวันที่ 90อ่ะโหมันแบบเฮ้ยมันต่างเยอะมาก แล้ววันที่ 90 กับวันที่ 120 เนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่น่าเชื่อว่า 30 วันอ่ะมันก็แบบเหมือนร่างกายเรากำลังมันปรับเปลี่ยน และสิ่งที่ได้มาใน 120 วันที่ผ่านมา คือพฤติกรรมนิสัยของผมเนี่ย กิจวัตรมันเปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิง ผมเลิกกินของหวานแทบจะ 100%เลยนะ คือกินน้อยมาก ผมเลิกกินแอลกอฮอล์ผมกินน้ำหวานประเภทโค้กซีโร่เป๊ปซี่แม็กเท่านั้น แต่ก็กินบ่อยเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ผมไม่กินขนมเลย ซึ่งถามว่าดีไหม ถ้าตอบในวิถีคนออกกำลังกาย ผมว่าผมโอเคนะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไร เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีอาหารคีโตอาหารที่มัน Healthy มากขึ้นเยอะแยะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อายุ 31 แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งมันไม่ได้มาแค่หุ่นที่เราได้ครับ แต่ว่ามันได้ทั้งพฤติกรรมแล้วก็นิสัยของเราใหม่ๆแบบ ซึ่งมันผมว่าผมเป็นผมที่ดีขึ้นนะก็ happy มากที่ได้หุ่นนี้มา แล้วก็ตอนที่ผมกำลังทำโปรเจกต์ต่อนั่นก็คือ Clean Bulk อีก 90 วัน เพราะว่าพอหลังจากทำมาเนี่ยน้ำหนักผมจาก 56 เนี่ยลดเหลือ 50.5 หลายคนไม่เชื่อว่าผมหนัก 50 อาจจะเป็นคนโครงเล็กด้วยแหละ คือหลายๆ คนมองผมในเฟซเนี่ยจะคิดว่าผม หนัก 60 กว่า ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะเพิ่มไปเท่าเดิมประมาณสัก 55 54 55 56 ก็ได้ แต่ว่ายังอยากให้หุ่นเนี่ย ใหญ่ขึ้นแล้วมี Sixpack ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันว่า Clean Bulk สำเร็จไหม จะสำเร็จไม่สำเร็จยังไงผมก็จะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันว่า ตลอดระยะทาง 90 วันนั้นมันเป็นยังไง ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ถ้าเกิดตรงไหนพูดรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่ามันเป็นการพูดเชื่อไหมคลิปนี้ผมพูดเป็น 10 10 รอบ เพราะว่าผมต้องระลึกถึง 4 เดือนที่ผ่านมาว่าผมทำอะไรไปบ้าง ก็อาจจะมีตกหล่นบ้างยังไง ก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Facebook ส่วนตัวนะมาพูดคุยกันได้ แล้วก็ IG นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งของช่อง Blahbell Channel ด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาถามทักทายกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ